ข่าวนี้มันเป็นข่าวที่มานานต่อเนื่องมานานเกือบ4 เดือนแล้วที่ห่างหายไปนานแต่กลับมาวันนี้ค่ะนะคะที่ระยะเวลาผ่านไป 4 เดือนนายแพทย์ชาญชัย จันทร์วรชัยกุลนะคะมีการกลับเข้ารับตำแหน่งที่โรงพยาบาลขอนแก่นแล้วต้องบอกว่าแหมไม่ว่าจะเป็นทั้งแพทย์หรือว่าจะเป็นพยาบาลค่ะที่อยู่ที่นั่นเองก็ต้องแห่คอยรับนะคะท่านกลับมาทำงานตามปกติเหมือนเดิมนะคะหลังจากที่มีข่าวออกไปนะคะว่าท่านเนี่ยมีการถูกกล่าวหาเรื่องของการเรียกรับเงินบริษัทยาท่านไปโกงเงินยาหรือเปล่าไปเอาเงินบริษัทมาหรือเปล่านะคะไปเอาเงินบริษัทยามาเข้ากระเป๋าตนเองหรือเปล่าเอาไปใช้จ่ายตรงไหนหรือเปล่าแบบนี้หลังจากที่มีข่าวมาเยอะแยะมากมายต่างคอมเมนต์บางทีที่ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งก็โอ้โหประท้วงกันขึ้นมาค่ะว่าอยากให้ท่านกลับเข้ารับตำแหน่งเหมือนเดิมนะคะแต่พอระยะเวลาผ่านไป 4 เดือนณขณะนี้ค่ะท่านได้มีการกลับเข้ารับตำแหน่งที่โรงพยาบาลขอนแก่นเช่นเดิมแล้วผู้ชมมาดูตามภาพค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่นนะคะพร้อมด้วยกับภรรยานะคะมีการเข้ากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงพยาบาลขอนแก่นก่อนที่จะมีการเดินทางไปยังห้องทำงานที่สำนักงานผู้อำนวยการโรงพยาบาลหลังจากที่มีคำสั่งค่ะหลังจากที่มีคำสั่งกระทรวงสาธารณสุขให้นายแพทย์ชาญชัยกลับมาปฏิบัติหน้าที่ตามเดิมหลังจากที่มีหายออกไปเนี่ยหลังจากที่ท่านหายออกไปนะคะมีการวางไว้ 4 เดือน แล้วณขณะนี้ค่ะก็มีคำสั่งเนี่ยให้ท่านกลับมาปฏิบัติหน้าที่ตามเดิมนะคะต้องบอกว่าท่ามกลางการต้อนรับของคณะแพทย์พยาบาลบ้างหรือแม้แต่บุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลรวมถึงประชาชนที่รักแล้วก็ศรัทธาในหมอชาญชัยบางคนโอ้โหผู้ชมคะตามภาพเลยค่ะมามอบดอกกุหลาบดอกไม้ให้กำลังใจแล้วก็ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ต้องบอกว่าในโรงพยาบาลเนี่ยแน่นเพียบเลยค่ะโอ้โหบางคนก็อยู่ใกล้บริเวณบ้านพักบ้างภายในโรงพยาบาลบ้างก็เดินทางมาต้อนรับแล้วก็มายินดีกับท่านที่ท่านเข้ารับตำแหน่งเหมือนเดิมนะคะ ทางด้านนายแพทย์เองค่ะก็บอกนะคะว่าขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสแล้วก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่ที่นี่อีกครั้งแล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแล้วก็ชาวขอนแก่นทุกคนที่ส่งมอบกำลังใจให้ท่านมาโดยตลอดท่านเองก็บอกนะคะว่าสัญญาแหละว่าจะตั้งใจทำงานให้เต็มที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็เต็มความสามารถเพื่อประโยชน์ของประชาชนชาวขอนแก่นของเราทุกคนนะคะส่วนทางด้านแพทย์หญิงกนกวรรณศรีรักษานะคะประธานองค์กรแพทย์โรงพยาบาลขอนแก่นในฐานะแกนนำที่ถ้าเราย้อนกลับไปคือท่านเองเนี่ยเป็นแกนนำในการออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมแล้วก็ธรรมาภิบาลในกระทรวงสาธารณสุขจากกรณีที่นายแพทย์ชาญชัย จันทร์วรชัยกุลเนี่ยเคยย้ายออกไปนะคะมีการให้ท่านเนี่ยไปเป็นคณะกรรมการ นะคะไปเป็นคณะกรรมการแล้วก็มีการสอบสวนร้ายแรงในกรณีที่ท่านเองเนี่ยมีการเรียกรับเงินบริจาคบริษัทยาดังกล่าว แต่พอมาวันนี้เอง นะคะแพทย์หญิงกนกวรรณก็บอกว่ารู้สึกดีใจและพอใจกับการได้หมอชาญชัยกลับมาเป็นผอ.โรงพยาบาลขอนแก่นเช่นเดิมเพราะเป็นสิ่งที่เรียกร้องมาโดยตลอดว่าอยากให้ท่านเนี่ยกลับมาแล้วทุกคนเนี่ยก็มีการเคลื่อนไหวในห้วงเวลาที่ผ่านมาย้ำเสมอนะคะว่าไม่ได้มีการคัดค้านกระบวนการสอบสวนแต่อย่างใดตั้งแต่เริ่มต้นมานะคะแต่เพียงแต่ว่าอยากให้ผู้บริหารทุกคนนั้นมีสิทธิ์ถูกต้องแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะสามารถตรวจสอบอยู่แล้วนะคะแต่ว่าการสั่งย้ายโดยที่ผู้ที่ถูกกล่าวหาทั้งที่ตนเองเนี่ยไม่ได้มีหลักฐานเลยว่านายแพทย์ผิดจริงหรือไม่ผิดจริงแต่ทำไมมีคำสั่งให้ท่านย้ายออกไป นะคะย้ายออกไปไปดำรงตำแหน่งที่อื่นนะคะ เพราะมันไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน มันก็ถือว่า เป็นการกระทำผิดที่ไม่มีความเป็นธรรมนะคือในการที่เขาคิดแบบนี้นะคะคือว่ามันไม่มีความเป็นธรรมถ้าในพูดในหลักความเป็นจริงอ่ะคุณผู้ชมคะคือถ้าเวลาปกติแล้วเราจะเอาเรื่องใครหรือว่าเขาทำผิดจริงๆหนึ่งแหละคุณต้องมีหลักฐาน สองแหละ สิ่งที่เรากล่าวหาเขาอ่ะมันคือสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ นะคะไม่ใช่อยู่เฉยๆจะย้ายเขาออกไปไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะก็ให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการเงื่อนไขแล้วกันนะคะแต่ว่าณตอนนี้ก็ท่านก็ได้กลับมาดำรงตำแหน่งเช่นเดิมแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์พยาบาลหรือแม้แต่แพทย์ที่โรงพยาบาลขอนแก่นเองหรือแม้แต่ประชาชนเองก็เดินทางมาให้กำลังใจท่านแล้วก็มายินดีกับท่านที่ท่านกลับมาทำงานตามปกติเช่นเดิมนั่นเองค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ถือว่าเป็นหน้าเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะคะ